หลังจากความคิดที่อยากไปเที่ยวภูเก็ตแล่นเข้ามาในหัว ผมก็เลยได้จองตั๋วเครื่องบิน แล้วได้บินไปยังภูเก็ต โดยการเดินทางจากสนามบินอุตภเปาไปยังสนามบินภูเก็ต
และเครื่องบินในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้ว สามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสารกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบิน
พอเครื่องบินลงจอดก็มีคำบรรยายจาก
บัตรโดยสาร
พนักงานเครื่องบิน
เว็บไซต์ vietjetair.com หรือ skyfun.vietjetair.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 020891909
หลังจากที่เครื่องบินได้ลงจอดที่สนามบินภูเก็ตแล้ว
Ladies and gentlemen, welcome to Phuket International Airport. The local time is 10 minutes to 4 p.m. and the outside temperature is around 31 degrees Celsius. For your safety, please remain seated, keep your seatbelt fastened. You can now use your mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarettes and vaporizer. Use caution when opening the overhead bin. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your personal belongings with you. On behalf of Thai Vietjet, we would like to thank you for flying with us today and we look forward to welcome you on board again.
ผมได้จัดแจงหารถเช่า ขับรถไปสถานที่ต่างๆในตัวเมืองภูเก็ต มาลองชมวิวเมืองภูเก็ตรอบๆตามถนนหนทางกันบ้างครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีพอสมควรครับ รถไม่ติดแต่ก็มีฝนครึ้มๆ บรรยากาศน่าเที่ยวมากครับ แดดไม่ร้อน หลังจากที่เราขับรถไปมารอบๆเราก็หาที่แรกคือสถานที่ถ่ายรูปครับ ก็ดูวิวรอบๆเมืองภูเก็ตกันบ้าง สะพานสารสิน วิวเมืองภูเก็ตตอนกลางคืน ก็ถ่ายรูปเล่นวนไปเรื่อยๆครับ ชีวิตวันหยุดก็แบบนี้แหละ ต้องเที่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองมาชมวิว ตรงแหลมพรหมเทพกันบ้างนะครับ ก็มีสถานที่ถ่าย รูปเยอะแยะครับ มีบริการถ่ายนก รูปนกคู่กับนกวิว เรือ บรรยากาศรอบๆก็เป็นประมาณนี้ จุดเช็คอินแหลมพรหมเทพ หลังจากเราถ่ายรูปเสร็จก็ขับรถวนไปเรื่อยๆครับ ชมรอบๆเมืองภูเก็ต ก็ดูบรรยากาศในเมืองกันบ้าง หลังจากเราขับรถรอบเมืองเสร็จแล้วก็เข้าหาที่พักครับก็
เนี่ยเขามาถ่ายรูปกัน
มาดูวิวรอบๆที่พักกันนะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ ช่วงนี้ภูเก็ตที่พักไม่แพงมากครับ เพราะเป็นช่วงที่มีการ โควิดระบาด หลังจากเราได้พักผ่อนมาหนึ่งคืนก็มุ่งหน้า เดินทางไป พังงาครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปพังงา
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer.
แล้วก็เวลากินครับวันนี้เราลองมากิน ขนมจีนเมืองภูเก็ต อันนี้เป็นก็ร้านดังพอสมควรคนก็เริ่มเยอะ ก็มีเมนูผักเมนู หลากหลาย
ตัวจะขยับเลยไปขึ้นไปขยับขึ้นไปเลย
แล้วเราก็เริ่มมาถึง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ของจังหวัดพังงา มาดูวิวบรรยากาศด้านบนของ พังงา